คนที่รอคลิปต่อนี่มีลูกมีหลานกันหรือยังเนี่ย ในคลิปนี้ผมจะเล่าประตูที่หนึ่งให้จบนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย มาไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปเข้าคลิปกันเลยดีกว่า ไปตายซะ มอบความตายให้กับผู้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ มอบความตายให้คนนอกรีต ทำไมกันนะ ฉันไม่อยากให้เธอต้องตาย แม่มดสังหารเธอ เลือดของแม่มดสังหารของผม ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝัน จริงๆใช่ไหม น่าสะพรึงชะมัด เราถือร่างของใครสักคนเอาไว้ แต่ว่าร่างกายของเธอมันปวกเปียกชะมัดเลย หลังจากที่เมลตื่นขึ้นจากความฝัน เขากลับรู้สึกเหมือนว่ามีใครสักคนกำลังจ้องมองเขา แต่ว่าไม่นานนักเมลก็ได้ยินเสียงเท้าเดินออกไปจากห้องของเขา ในขณะเดียวกันเอง น้องเมดผมสีขาวก็อยู่ในสวนดอกกุหลาบ ซึ่งคุณเมดเนี่ยก็เดินมาเห็น ทั้งคู่ก็คือคุยกันแบบยาวเลยอะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปเฉพาะใจความสำคัญให้ทุกคนเองนะฮะ อย่างแรกเลยคือ น้องเมดผมสีขาวเนี่ยจริงๆแล้วบุกเข้าไปในห้องของเมล เธอเนี่ยก็แก้ต่างว่าเธอเข้าไปแค่ดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ซึ่งคุณเมดคนสวยของเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริง เธอตั้งใจเข้าไปในห้องของเมลด้วยเหตุผลบางอย่าง อย่างที่สองเลยก็คือคฤหาสน์แห่งนี้มีแม่มดอยู่จริงๆ คุยกันเสร็จแล้วก็โชว์มายากลเปลี่ยนสีดอกกุหลาบไปหนึ่งที ในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ย ผู้หญิงผมสีขาวไม่น่าใช่แม่มดครับ จากที่เราเห็นในความฝันของเมลเนี่ย แม่มดน่าจะเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า เช้านี้อากาศสดใสเปิดวันด้วยการทะเลาะกับเนลลี่ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเนลลี่กับเมลเนี่ยต้องไปโรงละครด้วยกันครับ แต่ว่าเมลเนี่ยบอกว่าวันเนี้ยเขาจะต้องไปโบสถ์งั้นเอาไว้วันอื่นเถอะ แล้วถามว่าเนลลี่ยอมไหม เฮ้อ ในระหว่างที่สองคนกำลังมีปากเสียงกันเนี่ย คุณเมดก็เข้ามา คุณเมดเนี่ยก็เข้ามาบอกว่าคุณท่านต้องการพบตัวคุณหนู เนลลี่ก็เลยจำเป็นจะต้องไป ทั้งที่ยังคุยกับเมลไม่เสร็จ เมลเนี่ยก็ไปพบเจอกับผู้หญิงผมสีขาวระหว่างทาง คือวันนั้นเมฆมันหนามากเลยครับ เลยทำให้แสงอาทิตย์ไม่ตกถึงผู้หญิงผมสีขาว เมลเนี่ยก็เลยถือวิสาสะพาเที่ยวซะเลย บรรยากาศดีครับ เมลเนี่ยก็ให้ของขวัญเป็นการรุกหนักเข้าไป ของขวัญที่เมลให้เนี่ยก็เป็นเครื่องประดับดอกกุหลาบเหมือนที่ให้เนลลี่ไปตอนต้นเกม ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเธอกังวลเรื่องราคาแล้วก็ไม่ต้องห่วงไปหรอก ทำไมคุณถึงใจดีกับฉันจังเลย ผู้หญิงผมสีขาวพยายามจะวิ่งออกไปครับ แต่ว่าเมลเนี่ยคว้าแขนของเธอไว้ได้ทัน ได้โปรดอย่างน้อยก็บอกให้เรารู้ว่าทำไม เพราะว่าเธอเกลียดเราอย่างนั้นเหรอ ได้โปรดอย่าใจกว้างไปกว่านี้อีกเลย นี่เดี๋ยวสิ เมลเผลอทำมือของตัวเองหลวมมากเกินไป หลวมพอที่จะทำให้ผู้หญิงผมสีขาวสลัดมือหลุดออกไปได้ เธอคงจะรักเราน้อยกว่าที่เราคิดไว้มากเลยสินะ ในวินาทีนั้นบาทหลวงก็เดินเข้ามาเจอเมลพอดี บาทหลวงก็ถามกับเมลนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเธอสองคน เมลเนี่ยก็เล่าทุกอย่างตามความจริง เขาตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ถูกผู้หญิงคนนั้นปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ในส่วนของบาทหลวงเนี่ยก็ได้กล่าวกับเมลว่าเขาเคยเจอกับผู้หญิงคนนั้นมาก่อน เธอมาที่โบสถ์กับพ่อของเธอเมื่อหลายวันก่อน พวกเธอมาขออาหาร มาขอเครื่องนุ่งห่ม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบาทหลวงก็คิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า ในช่วงที่ผมได้พากย์เสียงของผู้หญิงเนี่ย ผมรู้สึกจั๊กจี้เสียงตัวเองมาก ผมอยากจะรู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ในอนาคตผมอาจจะให้เพื่อนผู้หญิงมาช่วยพากย์นะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากจะรู้เลยว่าทุกคนรู้สึกจั๊กจี้เหมือนผมไหม ช่วยบอกผมด้วยนะครับ เผื่อว่าผมจะได้เอาไปใช้ปรับปรุงแก้ไขในอนาคต หลังจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย เมลก็เข้าวัดเข้าวาไปทำใจตามปกติ ทางด้านฝั่งของเนลลี่เนี่ยก็เจอเรื่องหนักไม่แพ้กันครับ เนลลี่เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปากเสียงกับพ่อของตัวเอง ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่ได้ชอบตัวละครเนลลี่เท่าไหร่ แต่ว่าพอเห็นเนลลี่ร้องไห้แล้วเนี่ยผมก็อดใจจะสงสารไม่ได้เลยครับ นอกจากความสงสารแล้วเนี่ยก็ยังมีความสงสัย เนลลี่เนี่ยทะเลาะเรื่องอะไรกับพ่อ และเรื่องที่เนลลี่เนี่ยทะเลาะกับพ่อก็คือ เธอไม่อยากจะแต่งงาน ในค่ำคืนนี้เมลก็ตื่นขึ้นอีกครั้งกลางดึก รู้สึกเหมือนว่ามีใครสักคนจ้องมองเขาอยู่ ถึงแม้ความกลัวจะทำให้เขาอยากลืมตาขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ทำไม่ได้ มือที่เย็นเฉียบจับคอของเขา และในวินาทีนั้นเมลก็ลืมตาขึ้นมาได้ ผู้หญิงผมสีขาวใช้มือที่เยือกเย็นของเธอบีบคอเมลอย่างแน่น ทำไม นั่นคือสิ่งที่เมลสงสัย เขาก็พยายามทำดีกับเธอมาตลอด ฉันบอกคุณแล้วให้คุณหยุดใจดีกับฉันได้แล้ว ผู้หญิงผมสีขาวกล่าว เมลไม่ได้พยายามดิ้นหรือขัดขืน แต่ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ต่อให้จะพยายามแค่ไหนเขาก็ทำไม่ได้ ผู้หญิงผมสีขาวกล่าวกับเมลว่าความต้องการของเธอคือการชำระล้างบาปให้กับครอบครัวนี้ ทำไมเธอถึงตัวสั่นจังเลยล่ะ ในที่สุดเมลก็พูดออกมาได้ ทำให้แรงของมือผู้หญิงผมสีขาวลดลง เธอคงจะมีเหตุผลสินะที่มาทำอะไรแบบนี้ ต่อให้เมลจะถามยังไง แต่ผู้หญิงผมสีขาวก็จะปฏิเสธคำพูดตลอด คนที่แอบเข้าห้องของเมลมาตลอดก็คือผู้หญิงผมสีขาว โดยมีเจตนารอวันและเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะได้สังหารเมล ทำไมไม่วิ่งหนีไป ผู้หญิงผมสีขาวถามกลับ ส่วนคำตอบก็คือเมลยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงผมสีขาวทำสิ่งนี้ไปทำไม ฉะนั้นเขาไม่กลัว ในความคิดของเมลเนี่ย ผู้หญิงผมสีขาวเกลียดเขาเข้าไส้ จนอยากให้ตายตายไป แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลย สุดท้ายแล้วผู้หญิงผมสีขาวก็ไม่ได้บอกอะไรเลย และขอให้เมลลืมเรื่องทุกอย่างไป แต่ว่าเมลไม่ปล่อยไปง่ายๆ ต่อให้จะทำยังไงผู้หญิงผมสีขาวก็ไม่ยอมบอก นั่นเลยทำให้เมลจะลองทายทุกสิ่งทุกอย่างดู โดยเมลก็ทายว่ามันเกิดเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับตระกูลของเธอขึ้นมา และใช่มันเป็นความจริง ในที่สุดเธอก็ยอมเล่าเรื่องของเธอ เธอเคยมาที่นี่ที่คฤหาสน์นี้ พ่อของเธอเนี่ยมักจะเดินทางข้ามแดนอยู่บ่อยๆ และเหตุผลที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือสีผิวของเธอ เหตุผลที่สองเลยเนี่ยคือเรื่องงาน พ่อของเธอทำงานเป็นจิตรกร วันที่พ่อของเธอมาถึงเมืองนี้ เขาเหนื่อยและปวกเปียก ครอบครัวหนึ่งช่วยเหลือเขาเอาไว้ โรสเป็นชื่อที่พ่อของเธอไม่เคยลืม เขาเคยเป็นจิตรกรประจำที่นี่ แต่แล้วพ่อของเธอก็ถูกเสกหัวออกจากบ้านหลังนี้ เพราะว่าพวกเขาไม่ชอบรูปวาดที่พ่อของเธอวาด หลังจากนั้นพ่อของเธอก็อดยากลำบากจนเสียชีวิต ขนาดคำพูดสุดท้ายที่เขาพูด ก็ยังพูดถึงความเป็นห่วงเป็นใยต่อเธอ และนั่นคือเหตุผลที่เธอเคียดแค้นตระกูลโรส สุดท้ายแล้วเมลเนี่ยก็เลือกที่จะให้อภัยเธอ และก็เหมือนว่าผู้หญิงผมสีขาวเนี่ยก็จะเริ่มมีใจให้เมลแล้วเหมือนกัน จำตอนที่ผมบอกได้ไหมครับว่าเนลลี่กำลังจะแต่งงาน เนลลี่ถูกคลุมถุงชนโดยพ่อของเธอ ให้ไปแต่งงานกับบักอาเธอร์ ต่างคนก็ต่างเกลียดกันนั่นแหละครับ แต่ว่าทำไงได้ล่ะ คุณพ่อคุณแม่เลือกมาให้แล้ว ความรักระหว่างคนสองคนที่เกลียดกัน จะทำยังไงให้มันไปรอดล่ะครับ อาเธอร์กับเนลลี่เนี่ยมาเดทด้วยกันที่โรงละคร แต่เนลลี่เนี่ยก็งอแง เอะอะเอะอะก็จะกลับบ้านอย่างเดียว ถ้าเอาตามตรงเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆ สุดท้ายเนลลี่ก็ทนกับอาเธอร์ไม่ไหวแล้ววิ่งออกไป ในขณะที่ฝั่งนั้นกำลังเดือดจัดๆเมลกับผู้หญิงผมสีขาวก็มาที่โรงละครด้วยเหมือนกัน ถ้าฝั่งนั้นเหมือนกับหนังสงคราม ฝั่งนี้ก็เหมือนกับหนังครอบครัวล่ะครับ แหมทำเหมือนกับว่าวันก่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า เกมเฉย หัวรถไฟชนกัน ผู้หญิงผมสีขาวเป็นคนที่เลิ่กลั่กที่สุด ด้วยความที่เมลเป็นคนที่ใจเย็นมากที่สุดเนี่ย หรืออาจจะเพราะว่าไม่รู้ความจริงก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาเนี่ยก็รับมือสถานการณ์ทุกอย่างไว้ได้ดีมาก เราบอกว่าให้หยุดไง ตามที่เราเห็นเลยครับ เนลลี่เนี่ยถูกพี่ชายแท้ๆของตัวเองตบเข้าที่หน้า เนื่องด้วยที่เนลลี่เนี่ยใช้คำกล่าวหาดูหมิ่นผู้หญิงผมสีขาว และนั่นทำให้เมลโกรธมากๆ พร้อมยังสวดเนลลี่ให้โตๆได้แล้ว สำหรับเนลลี่แล้วเนี่ยมันคงจะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดในชีวิตของเธอเลย ความรู้สึกของผมตอนเนลลี่ตอนนี้เนี่ยทั้งสงสารทั้งหมั่นไส้ผสมกันไปหมดเลย สุดท้ายเนลลี่ก็วิ่งหนีออกจากโรงละครไป ซึ่งเมลก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรหรอก เพราะว่าที่ที่เดียวที่เธอไปได้เนี่ยน่าจะเป็นแค่บ้าน และเนลลี่ก็อายุเยอะแล้วด้วย สมควรจะโตๆได้แล้ว ตามที่คาดไว้เลยครับ เนลลี่กลับมาร้องไห้ในห้องของตัวเอง ความเสียใจทำให้เนลลี่เริ่มทำลายข้าวของในห้อง หนึ่งในสิ่งที่เธอเลือกจะทำลายคือรูปภาพของเธอกับเมล แต่แล้วเนลลี่ก็เจออะไรบางอย่าง รูปภาพของเด็กทั้งสองคนจับมือกันและยิ้มด้วยความสุข ไม่มีเจ้าชายต่อไปแล้ว ไม่มีเจ้าหญิงต่อไปแล้ว เพราะว่ามีใครสักคนมาแย่งตำแหน่งไป แต่เหมือนว่าเนลลี่จะเจออะไรบางอย่าง บางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ใต้รูปภาพที่แตกหัก มันก็คือวันผลิต มันเขียนว่าสมบูรณ์เมื่อปี หนึ่งห้าแปดเจ็ด เอ้า จากเศร้าๆอยู่งงเฉย เพราะว่าปี หนึ่งห้าแปดเจ็ด เธอยังไม่เกิดเลยนะ และในกระดาษแผ่นต่อไปเนี่ย มันก็เขียนว่า มันเขียนประมาณว่าลูกสาวที่ยังไม่เกิดของคุณเนี่ย น่าจะมีหน้าตาประมาณนี้ ลูกชายของคุณ แล้วก็ลูกสาวของพวกเรา เนลลี่เนี่ยอายุแค่สิบสี่ สิบหก ปีก่อนเนี่ย เธอไม่น่าอยู่ในท้องแม่ด้วยซ้ำ เอ้า แล้วคนที่อยู่ในท้องแม่ตอนนั้นคือใคร ใครคือคนที่ถือมือเมลอยู่ ในที่สุดเนลลี่ก็เจอกระดาษโน้ตอีกแผ่นหนึ่ง เอ้า ทีนี้ก็สนุกแล้วไง แล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นไม่มีสีผมเดียวกับเธอ เด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นหน้าที่ของผม ผมก็จะถูกลงโทษ และชีวิตของผมก็จะเน่าเฟะ ฉะนั้นผมจะขอร้องกับพระเจ้า ให้เด็กคนนั้นมีสีผมเหมือนกับคุณ ตอนแรกเนลลี่ก็ไม่ get ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอคิดไปคิดมาเอาเริ่ม get ละ เนลลี่ก็เข้าไปเคาะห้องของผู้หญิงผมสีขาว เธอมีคำถามหนึ่งอยากจะถามผู้หญิงผมสีขาว เนลลี่ถามกับเธอว่าพ่อของเธอมีผมสีอะไร และใช่ผู้หญิงผมสีขาวมีพ่อผมสีขาวเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ย เนลลี่เนี่ยเหมือนกับคลั่ง แล้วก็บอกว่าสิ่งเดียวที่เราแตกต่างกันก็คือสีผม เราคนเล่นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยครับ แค่เล่นเสียงกรรไกร ในคืนนี้เมลก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนกับทุกครั้ง เมลสัมผัสได้ถึงมือของผู้หญิงสักคนที่กำลังลูบไล้ใบหน้าของเขา เธอดู เอ่อ กล้าแสดงออกกว่าที่เราเคยจำได้ไปเยอะเลยนะ แสงจากฟ้าแลบข้างนอกหน้าต่าง สว่างพอที่จะทำให้เมลมองเห็นใบหน้าของเธอแม้เพียงวินาทีเดียว ออกไปจากเรานะ เมลผลักเธอออกไปข้างๆ เธอกลิ้งจากเตียงตกสู่พื้นเย็นๆ แต่ในที่สุดแล้วเธอก็คลานกลับมาที่เตียงเช่นเดิม ภายใต้ความมืดมิด เธอเงยหัวของเธอขึ้นมา ในตาสีเหลืองอ่อนของเธอระยิบระยับ หยุดเถอะเนลลี่ นี่มันบ้าไปแล้ว ทำไมเธอถึงมาทำอะไรแบบนี้ เนลลี่ไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากคำว่าไม่ใช่ว่าพี่ชอบผมสีขาวหรอกเหรอ ราวกับว่าเธอสูญสิ้นความเป็นคนไปแล้ว สิ่งที่เธอต้องการมีเพียงความรักสูงสุดจากเมล คำถามมากมายเกิดขึ้นอยู่ในหัวของเมล คล้ายกับคลื่นในมรสุม เกิดอะไรขึ้นกับผมของเธอ ผมของเธอทำไมถึงมีสีแบบนั้น หลังจากคำพูดพวกนั้นหลุดออกมาจากปากของเนลลี่ เมลก็ใช้มือของเขาบีบเข้าไปที่ไหล่ของเนลลี่ แน่นพอที่จะจิกเข้าเนื้อของเธอ แกทำอะไรลงไป บอกมา แกทำอะไรลงไป ไม่ต้องห่วงหรอกพี่เมล หนูอยู่นี่ หนูมาเพื่อแทนที่ผู้หญิงคนนั้น เนลลี่พูดออกมาโดยไร้ซึ่งความสำนึกผิด เมลรีบวิ่งออกมาจากคฤหาสน์ วิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่ง วิ่งอย่างไร้จุดหมาย ขอเพียงแค่วิ่งไปให้ไกลที่สุด และที่ที่เมลวิ่งมาถึงก็คือโบสถ์ แต่ต่อให้เมลจะเรียกหาบาทหลวงแค่ไหน เขาก็ไม่ยอมเปิดประตู อันที่จริงไม่มีเสียงตอบรับเลยด้วยซ้ำ มีใครสักคนกำลังขยับอยู่ใกล้ๆเมล มันคือขอทานคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นคนเดิมกับที่เมลเคยเจอ เอามือสกปรกสกปรกออกไปจากเรานะ เราไม่มีอะไรจะให้ทั้งนั้น อย่ามาแตะนะโว้ย แต่แล้วเมลก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ขอทานคนนั้นเป็นผู้หญิงไม่มีผม แล้วก็ยังมีตาคู่สีแดง เธอรีบปิดบังหน้าของตัวเองแล้วก็วิ่งหนี เมลเนี่ยก็วิ่งตามมาติดๆ วิ่งมาด้วยความกลัวที่จะเสียเธอไป ทั้งคู่มีบทสนทนาด้วยกันในความมืด เมลพยายามขอร้องอ้อนวอนเธอไม่ให้เธอไป สุดท้ายแล้วเมลก็ไม่สามารถรั้งเธอไว้ได้ เธอหายไปจากชีวิตของเขาตลอดกาล สิ่งที่คุณผิดพลาดก็คือความใจดีของคุณ ความมีน้ำใจของคุณเกิดขึ้นจากความปรารถนาที่อยากจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด เราควรจะทำยังไงต่อไปดี แบบนี้ไม่เอา ทุกๆคนเคยมีความสุข เนลลี่เคยยิ้มแล้วก็หัวเราะ เธอเคยเป็นโลกทั้งใบสำหรับเราเลย ทำไมมันถึงมาลงเอยแบบนี้ สวัสดีตอนท้ายคลิปครับ ทุกๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย มาเดี๋ยวผมมาสรุปแบบย่อๆให้ฟังอีกทีหนึ่ง พ่อของผู้หญิงผมสีขาวเนี่ยเขาเป็นจิตรกรเก่าที่บ้านของครอบครัวโรส แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็มี something กันกับแม่ของเมล แม่ของเมลก็ท้องแล้วก็คลอดลูกออกมา แต่ดันมีลูกเป็นผมสีขาว ซึ่งนั่นก็คือผู้หญิงผมสีขาว นั่นทำให้พ่อของเมลโกรธจัดก็เลยทำการไล่จิตรกรคนนั้นออกนอกบ้าน ทีนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ตกอับแล้วก็กลายเป็นขอทาน ในตอนท้ายเนี่ยเนลลี่ทำการตัดผมของผู้หญิงผมสีขาว ผู้หญิงที่ไม่มีผมในยุคนั้นเนี่ยก็คงเหมือนกับแม่มดแหละครับ หลังจากเรื่องราวเนี่ยผมเชื่อว่าผู้หญิงผมสีขาวเนี่ยก็น่าจะชีวิตตกอับมากๆ จนอาจจะเสียชีวิตสักที่นึงเพราะว่าขาดสารอาหาร ส่วนเมลเนี่ยก็คงจะขังตัวเองไว้ในห้องเป็นฮิคิโคโมริ เป็นไงบ้างคลิปนี้สนุกไหม ถ้าเกิดว่าสนุกเนี่ยผมขอแรงทุกคนเลื่อนลงไปกดไลค์ให้หน่อยนะฮะ มันฟรีแล้วก็สำคัญกับผมมากๆเลย คลิปหน้าเนี่ยผมคิดว่าผมจะย้ายไปสรุปเกมอื่นซะหน่อย ใครที่อยากติดตามก็รอรับชมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เจอกันครับผม